สามแสนกว่าก็ไม่พอ แต่ถ้าหากว่าอยากประหยัดต้องซ่อมก่อนเสีย หรือว่า preventive maintenance นี่ก็คือตัวอย่างซ่อมก่อนเสียของรถเบนซ์ Viano หรือว่า Vito ครับเนี่ย ดับเบิลยู หกสามเก้า ที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบสอง คันนี้ ก็มา service ซ่อมก่อนเสียในส่วนของ ออยเครื่อง หรือว่าฐานกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งรถรุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์ ดีเซล เทอร์โบสี่สูบ รหัส โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง หรือว่าเครื่องยนต์หากินของเบนซ์ท่านผู้ชม ซึ่งเครื่องยนต์หากินของเบนซ์เนี่ยก็จะมีปัญหาที่ทำให้เราปวดหัวเสียเงินหลายแสนเช่นเดียวกัน ซึ่งหลายคนนั้นพลาดนะ ถ้าหากว่าไม่เปลี่ยนเนี่ย ออยเครื่องแตกเนี่ย ทำให้เครื่องพังนะ สามแสนกว่าไม่พอซ่อมเพราะว่าต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ ฉะนั้นถ้าหากว่าไม่อยากเสียเงิน สามแสน สี่แสน อยากจะขับรถเบนซ์ ยาวนานคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็แนะนำครับ ซ่อมก่อนเสียคือ ทางเลือกที่ดีที่สุดของคนใช้รถเบนซ์มือสอง